สวัสดี ใจ ทั่วเย่ เป็นห้องถึงนะเอ โอนเด รองเท้าใครน้องคาม น้องคาม
จ๋า
น้องเท้าใคร
ไหน
น้องเท้าใคร
ไม่รู้
รองเท้าน้องโบ
ไม่รู้
รองเท้าน้องโบไง ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อุ้ยนั่งไงไง อุ้ยหนูนั่ง เฮีย นี่เหรอ แต่งตัวเลย ตรงตัวนี้ นี่คุณพาไปบ้านบ้านปูเลย ทีหนึ่ง ดอกไปโรตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปโรตัสไปทำไมไปทำไม อยากไป อยากไปอยากไปกินไก่ไก่เอพี อยากไปโรตัสไปทำไมไปทำไมอยากไป อยากไปอยากไปกินไก่เอพี อยากไปโรตัสไป แรมเต็มไข่ไข่ไข่เอฟ ซี อยากไป
อืม
โร ไม่ไปทำไม ทำไมไปทำไม
คนเกิดมาบ่หมดจ้า เกิดมาเนี่ยก็ต้องเกิด
บ่เอา บ่เอา หนูอยากไปตรงนี้ หนูอยากไปบ้านลุงข้าง
บ่ให้ไปนำดอกอยู่ปัง
อยากไป
นี่บ่ ดื้อก็ดื้อบ่ให้ไปนำเด้อ
อยากไปด้วย
มาล้างไปก็บ่ให้ไปนำล่ะดื้อผัด
อยากไปด้วย อยากไปด้วย
บ่ให้ไปนำดอก
หาหนูอยากไป
บ่ให้ไป บ่ให้ไปนำดอก
เด็ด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 
บ่ให้ไปนำดอกบ่ไปลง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 เร็ว
เออ เป็น ไม่ลง
ลงติล่ะ
ไม่ถึงไม่ลง
บอ ลง
สิเมื่อแหม
บอลง
จะกลับบ้านแล้วนะคะ
หนูหนูอยากไปด้วย
หนูหนูหลับไปเหรอ
จะไปไหน
หนูอยากไป เล่นของเล่น
เบิ่งเกิบเพิ่นแหม
หนูอยาก
รู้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 หลับไปไหม
เล่นของเล่นด้วย
หนูหนูอยากไปเล่นของเล่นด้วย
ต้มกล้วยต้ม
หนูเล่นของเล่น
หนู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 
หนูอยากเล่นของเล่นที่อายด้วย
เอาแล้ว รอจะไม่ยาก
เร็ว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 
เดี๋ยวกูไปกันคุยโทรศัพท์อยู่
เร็ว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 
คุยคุยโทรศัพท์อยู่